ข้าอาซันเป็นผู้นำ ไม่เคยกลัวตายถ้าอยากจะได้ทรัพย์สมบัติมึงเข้ามา
เฮ้ย
พ่อระวัง
อยู่เฉย
พ่อ พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
โอ้ยบัสตบ
พี่อย่าฆ่าหนูอย่าฆ่าหนู
<laughs> เฮ้ยดูดิ ว่ามีแก้วแหวนเงินทองไหนมั้งวะ
อุ้ย พี่
หาดู
เต็มบ้านเลย
พ่อ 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 ใครทำใครทำพ่อกู
โอ้ย
พ่อ มาลาลับ ดับโลกแล้ว โอ้ พอรม โพแก้วของลูกยา จากกันชาตินี้ขอให้มีชาติหน้า ปล่อยอาสาเคว้งคว้าง พ่อ กลางพงไพร แสนโศกตรม โศกตรม ระทมไม่ โอ้ไอ้โจร ใจร้าย พรากพ่อแม่ไกลเรา เทพวิปริต ดวงจิต สุดแสนเศร้า ต่อแต่นี้ ตัวเรา จะอยู่อย่างไร ไอ้โจรใจร้าย มึงฆ่าพ่อกู
ขัดกูเองช่วยไม่ได้
พ่อ พ่ออาซัน อย่าทิ้งอาสาแล้วพ่อ ไอ้โจร มึงใช่ไหม ที่เป็นคนฆ่าพ่อกู มึงใช่ไหม
เออดิวะ
มึงฆ่าพ่อกูแล้วไหม
โอ้ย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  ไอเด็กเป็ด ไอ้ มันฆ่าแม่งเลย
ลูกแม่ ลูกแม่ ไอ้คนชั่วมึงฆ่าพ่อกูทำไมมึงทำลูกกูทำไมไอ้คนชั่วไอ้คนบาปไอ้คนใจสัตว์มึงไอ้คนเลวไอ้คน
เอาไงต่อลูกพี่
เดี๋ยวกูเล่นหนังสดให้ดู
ไปถึงแล้วถึงแล้ว
ท่านเจ้านายท่าน
ฮะ
นายท่าน
ไอ้สน
ทำไมเป็นแบบนี้
พ่ออย่าทิ้งอาซา
ท่านอาซัน
ต้อง ตัดจิต คิดจบ มอง ดูศพ อา ซัน
ท่านอาซัน
อย่าทิ้งอาซา
อาซา
เป็นห่วงพี่ชาย
พ่อ
ในใจฉัน
อย่าทิ้งอาซา
มันทรมาน รู้ไหม อาซัน อาซัน ใครฆ่า
พ่อ อย่าทิ้งอาซา
ท่านอาซัน
ใครฆ่าอาซัน ไอ้สน ไอ้สน
เพียงรอคำสั่ง นั่งซบเศร้า
ใคร
ประสบ นั่งเศร้า ที่สุด เห็นร่างอาซัน
อาซัน
ไอ้สนนั้นเข่าสุด น้ำตาบุรุษ รินไหล
พ่อ
อย่าให้ส่วนเสเกสร อย่าให้หล่อนต้องมาสิ้น
แม่
ฝากลมรวยลิน ก็มีลูก มาพร้อมอุปถัมภ์ พร้อมทำสิ่งถูก พาร่วมหมอนนอนฟูก ดังไฟ กึดถึง
อาซา
พ่อเมือง ก็บอกว่าเรื่องฝันมี
หลานอา
ว่านั่งกิด ถึงปีกตาปลอย
พ่ออย่าทิ้งอาซา
จึงฟังมานี่ ที่ไทยน้อย พบความ เศร้าส้อย สุมใส
เกสรอยู่ไหน
มีเกิดมีดับ
เกสร
คืนกลับสมดุล
แม่
นึกถึงท่านบุญ ครูบา
พ่อ
ไอ้สน
สิ้นสุดอาสันหยุดสวงก็อย่าห่วงอาสา ชาติมวน หวนมา พบใหม่ เจอคนสิ้นใจ น้ำตาก็ไหลประจำ แต่ไม่เท่ากับน้ำตาใจ
พ่ออย่าทิ้งอาสา
อาจารย์
อาซา
พ่อเมือง
อาซา
อา อาสา
มันเกิดอะไรขึ้น บอกกับอามา ใครฆ่าพ่อเจ้าพี่ชายอาเหรอ
อู้มา
คนที่ฆ่า
มันใคร
มันคือไอ้โจรร้ายเจ้าพ่อ มันฆ่าพ่ออาซัน
พ่อเมือง
โจรร้าย
พร้อมฉุดแม่เกสรไป
โอกเอ๋ยอกเรา เอ๋
สิ่ง
ย
พ่อเมือง
เศร้า
สิ่งแม่เจ้า
หรือด
แม่
ี
เกสร
พ่อเมือง
แม่จ๋า
ดู
เกสร
ฤดูยำเย
ไอ้พยุงนางหน่อย
เอ๋
ไอ้สน
ย
พยุงนางหน่อย่
ที ใจดำ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ถูกกระทำทารุณ
แม่หญิง
ต้องสิ้นสูญ แล้วเรา
ข้ามาช้านะ
สุดจะเศร้า
พี่ชายข้า
เสียใจ
ข้าช่วยอะไรไม่ได้เลย
ไม่เหลืออีกแล้วความด
แม่หญิง
ี เอ่ย สุดที่บรรเทา
พ่อเมืองพ่อเมือง
แม่
เหลือเพียงเศร้า
แม่
เศษสวง เอ่
แม่จ๋าเป็นไรนะแม่
ย ห่วงสุดท้าย
อย่าทิ้งอาซาไปคนนะแม่
โอ้ดวงใจ
อย่าปล่อยนางนะ
ของตัว
แม่อาซันกลัว
รักทำที่ผัวจากไกล
แม่อย่าทิ้งอาซานะแม่
เป็นหญิงสองชาย แสนเลว
เกสร
เออ
แม่หญิง
ไม่อยากเป็นไรแล้วแม่
พี่เกสร
อย่าทิ้งอาซาไปนะแม่
พี่เกสร
อาซาไม่เหลือใครแล้วนะแม่
ตอนนี้สิ้นด้วย อาสันแล้ว พี่ต้องอยู่ให้ได้
เข้มแข็งไว้นะแม่
พี่จะยอมใจดำ ทิ้งอาสาบุตรของพี่เหรอ พี่มองดูสิ ตอนนี้พี่เหลืออะไร พี่ทำใจดีๆไว้
แม่สวย พี่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
ยังมีข้าอยู่ ข้าแมนสวงจะดูแลพี่เอง
เข้มแข็งไว้นะแม่
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
อาสาไม่เหลือใครแล้วแม่อย่าทิ้งอาสานะแม่
เกิดอะไรขึ้น อูมา
ไอ้คนใจสัตว์ ไอ้ยาโส มันย่ำยีพี่ มันคือใจพี่
แม่
มีหนำซ้ำ มันยังฆ่าผัวของพี่จนสิ้น
แม่หญิงแม่หญิง
แม่ อา
แข็งใจไว้เนอะ
อาช่วยแม่ด้วยนะอา
แม่สวง ข้ารู้ตัวได้ดี ว่านับแต่นี้ ข้าเกสร คงจะไม่มีวาสนา จะได้เลี้ยงลูกของข้าอาสาอีกแล้ว
แม่ อย่าทิ้งอาสา
ข้าขอฝากอาสา
แม่อย่าทิ้งอาสา
ไว้ดูแลได้ก็
ไม่ให้พี่พูดอย่างนั้นสิ เราจะไปอยู่ ไปอยู่ไทยใหญ่ด้วยกัน
แม่อย่าทิ้งอาสานะแม่
จากไทยน้อย พี่ยังมีไทยใหญ่อยู่ ขาดสามีแล้วอย่าให้ขาดพี่อีกเลย
ข้าเจ้าจะ ไปโหงยาไปโหงยา
คงไม่มีวาสนา
แม่จ๋า
ที่ข้าจะไป
แม่
ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าขออยู่กับผัวข้า
แม
ขอ่ดูแลหลานข้าฝากดวงใจของข้าไว้กับน้อง
แม่อย่าพูดอย่างนี้อย่าทิ้งอาสานะแม่
สัญญานี้
พี่เกสร
สัญญากับข้า
ในเมื่อมาถึงคราวเวลาวาระ ชาตาตัวเองนั้นพี่อยากรู้ คนอื่นหารู้ไหม เอาเถิด ข้าขอรับปากรับคำ ว่าข้าจะดูแล บุตรของพี่เสมือนเป็นบุตรของข้า
แม่
ข้าจะรักหลานข้าที่สุด
อาสา
จ๋าแม่
บ่มีแม่ เจ้าอยู่กับอาแม่สวง
แม
อย่าดื้อ
่
อย่าซน
แม่อย่าทิ้งอาสา
ต้องเชื่อคำสั่ง
แม่ทิ้งอาสา อาสาไม่เหลือใครแล้วแม่
ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ยามที่เจ้ายังเยาว์ แม่เหกล่อมลูกของแม่
แม่
ลูกคือดวงตาดวงใจของแม่
เอ้ยทิ้งอาสาแล้วแม่
อาสัน แม่ขอกล่อมลูกเป็นครั้งสุดท้ายนะลูก
แม่ แม่อย่าทิ้งอาซา
นอนเถิดนะ นอนเปล แล้วฟังแม่เห แกว่งไกว
แม่อย่าทิ้งอาซาไปนะแม่
อย่ากวนแม่เลย
อาซาไม่เหลือใครแล้ว
ลูกเอ๋ยเจ้าอย่า ร้องไห่
แม
ตั้งแต่นี้ต่อไป
อาซาจะอยู่อย่างไร
แม่ไม่
แม่
ได้อยู่เจ้าเอ๋
พี่เกสร
ย
พี่เกสร
แม่ แม่
แม่ แม่ แม่อย่าทิ้งอาซา
ไอ้สน
พ่อ แม
ก่อนที่เราจะกลับ
่
จงทำพิธีให้สมเกียรติ
แม่ แม่จ๋า
ผู้นำแห่งไทยน้อย นั่นคือพี่ชายข้า แล้วก็
แม่
พี่หญิงของข้า อาซา เจ้าอย่าได้ห่วงเลยลูก พ่อเจ้าแม่เจ้านั้นฝากเจ้าไว้กับอาแล้ว ข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี แต่การไปคราวนี้ เกรงว่าเจ้านั้นจะเหงา อารู้ว่า เพื่อนของเจ้านั้นน่ะ ไม่ตาย มึงตบตาใครตบตาได้ มึงหลอกกูเหรอ
โธ่อุตส่าห์หนีตายแล้วยังจะตามมาปลุกอีกเหรอเนี่ยหนูรู้ด
ไปเถิด
ี
อยู่เป็นเพื่อนอาซา
ครับไม่ต้องห่วงดีนะว่าหนูแกล้งครับครับ
อาซาจะได้ไม่เหงา
ไม่เป็นไรพี่แกล้งตายเป็น
ไอ้สน ช่วยข้าหน่อยนะ เจ้าเป็นคนเก่ง ข้ามองเห็นใครแล้วที่จะไว้ใจได้เหมือนเจ้า จงช่วยดูแลในเรื่องการทำศพ อาซัน แล้วก็พี่เกสรด้วย
ผมเมืองอู้มาข้าเจ้าทำทุกอย่างได้
ถ้าเสร็จแล้วจงตามข้ากลับไทยใหญ่
ขอรับ
ไม่ต้องเสียใจเด้อ
และสิ่งสำคัญ อาซามันสิลูก
ก่อยๆเดินนะ
ต่อไปนี้ เจ้าไร้ด้วยพ่อไร้ด้วยแม่ อาคนนี้ จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนให้กับเจ้า เจ้านั้น ไม่ใช่หลานของอาอย่างเดียว เจ้าคือลูก สุดที่รักของอานับแต่นี้เป็นต้นไป
อา อย่าทิ้งอาซา อย่าทิ้งอาซานะอา อย่าทิ้งอาซาอาซาไม่เหลือใครแล้ว อาอย่าทิ้งอาสาไปอีกนะอา
เรื่องราวทั้งหมด โศกนาฏกรรม ความสูญเสียทุกสิ่งอย่างเป็นอย่างที่ข้าเล่านี่แหละ
เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีไอ้ขุนโจรยโส ฟังข้าให้ดี ข้าจะไม่ขอแต่งงานกับชิสา
ชิสา ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก
ตบหน้าเพียงครั้ง ฟังคำใคร บุรุษเลวไหล โลเล บอกจะอุทิศ คิดทุ่มเท จะไม่เลี่ยมเลเต็มร้อย พอเจอปัญหา พาถอยห่าง สั่นเอามาอ้าง เอื้อนเอ่ย หากคิดจะหลอก ก็บอกเลย ว่ามีสามเชยหลายช้อย เจ้าชู้ที่สุด จงหยุดสันเสกเชิญไปหลอกเด็กบนดอย
ชิสา
พ่อ
ทำไมพูดแบบนี้
จะตบกี่ครั้ง ก็ยัง รักนะคะ ถึงแม้ ว่าพี่จะ โคตรเจ็บ รักยังเกินลอยถึงแม้มีรอยมือเล็บ เอาให้เต็มสเต็ป ตีต่อย ที่กล่าว เมื่อกี้ ฟังพี่ ก่อนใช่จะ นักกะลอน หลีกเลี่ยง พอรัก สุดซึ้ง พี่จึงต้องเสี่ยง ที่พูด ใช่เพียง พี่พลอย พี่เป็น ผู้นำ ต้องทำต่อเนื่อง ปราบโจร ในเมืองอีกไหม ถ้าพี่ไม่ช่วยเขา แล้วเขาจะพึ่งใคร จงเป็น แรงใจ อย่าจ่อย อีกทุกดวง วิญญาณขอท่าน ได้ยินจะล้าง ลอย ลาคินให้คาย ขอให้ท่าน หมดห่วงทุกห่วงจงหายแต่เกงรัก กระจาย หายจอย เพราะว่า อาวรให้อ่อนไหว เกรงเจ้าสิ้นกินไอ สำออย
อย่าหลงฮักใคร จนใจขึ้นในป้อ ยืนมึนไม่เหมาะ ให้รักนวลสงวนนาม ให้งามเถิดน้อง ละอ่อน หรือไว้อ้อ อย่าอ่อย ป้อเมือง อู่มา ปัญญามี ลูกควรคือ ไมตรีอย่าโต เขา จะร่วมอาสาง ลาโจรยโสม ลูกก็ตั้ง มโน รอหน่อย ป่อเลิก ไว้วัน จะฮักกันบ่ว่า ป้อเมือง ก็เข้าท่าเข้าที โดดเด่น เป็นด่าน ด่าน ความดี และดูฮัก ลูกนี้บ่น้อย ที่ป้อ อูมา อย่าว่าดาขมง เจ้าเห็นศพ ในโรงแก้วใหม่ เขาผูกปม จมปัก เร่งรักเกินไป ตัณหา พาให้ ละห้อย รอแบบ สง่า จะพางดงาม เงื่อนไข ใจความ ควรคอย เชื่อพ่อเธอ
พี่จะไม่โกรธเจ้าเลย ที่จะตบหน้าพี่ครั้งนี้ แต่การที่พี่บอกว่าไม่ได้แต่งงานกับเจ้า ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รักเจ้า พี่รักเจ้ามาก แต่ขุนโจรยโสก็ยังไม่สิ้นไป พี่จะขอปราบขุนโจรยโสก่อน ถ้าวันใดพี่ปราบขุนโจรยโสสิ้นแล้ว วันนั้น คือวันแต่งงานของเราจ้ะ
จริงนะจ๊ะพี่
ฟ้าใส ฟ้าใสอยู่ไหน
ข้าเห็นด้วย
ฟ้าใสอยู่ไหน ฟ้าใส
เสียงใครอะ ท่านอนุสรณ์อย่าไปอย่าไป
พ่อ
ฟ้าใส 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 ฟ้าใส
เออ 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 ฟ้าใส อว่า ต้องวิตก โชคชะตา ต้องมากลาย เป็นคนบ้า ไปเสียดาย ตะโกนร้อง สุดเสียง เพียงฟ้าใส
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่